โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยครับทุกคนคงจะเห็นปกคลิป เอ่อชื่อคลิปหน้าคลิปอะไรทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็คือ ไอ ดี ผมโดน Hack นั่นแหละอ่ะ ซึ่งผมจะเล่าเหตุการณ์แล้วก็เรียบเรียงไทม์ไลน์เลยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะคือ ผมโดน Hack ไอ ดี ในวันที่แปดนะครับก็ตามนี้นะครับ คือผมโดน Hack ไอ ดี ในวันที่แปดนะครับเวลาเที่ยงครึ่งนะครับก็ ที่อยู่ ไอ พี ที่มันเข้ามาก็ประมาณนี้ครับเข้าผ่านระบบคอมพิวเตอร์ Windows นะครับก็ ทุกอย่างตอนนี้ใครอยากจะลองเอาข้อมูลตรงนี้ที่มีแค่อย่างเดียวที่บอกได้นะครับว่ามันคืออะไรยังไงก็ ลองเอาไปจัดการได้นะครับ ก็ตามนี้ครับผมโดนในวันที่แปดนะครับเวลาเที่ยงครึ่งนะครับซึ่งในวันที่แปดเวลาเที่ยงครึ่งนะครับผม ไม่อยู่บ้านนะครับผมออกบ้านเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับผมนะใช่ ผมออกบ้านเวลาสิบเอ็ดโมงนะครับผมนะก็ <coughs> กลับมาอีกทีนึงก็เวลาค่ำๆนะครับซึ่ง ตอนที่ผมจะกลับมาผมก็ ยังไม่รู้นะครับว่า ไอ ดี ผมโดน Hack เนื่องด้วยว่าผมไม่ได้แตะในเบลเจอร์เลยก็เลยไม่รู้นะครับผมมาเล่นอีกทีนึงในวันที่เก้านะครับเวลา บ่ายสองหรือบ่ายสามเนี่ย ชวนน้องลง raid หรือเที่ยงเนี่ยยังหมกก็จำไม่ได้ได้ทำการเชิญน้องลง raid นะครับเพื่อที่หาตัวจาก raid นะครับเป็นตัว secret จาก raid นั่นแหละ ผมก็เลยได้กดเข้าไปดูตัวละครใน ไอ ดี ครับก็เลยเรียกได้ว่าก็ถึงทำให้ผมรู้ครับว่า ตัวละครนะครับ ตัว secret ทุกตัวที่ Evo เรียบร้อยครับโดนขโมยนะครับคือทุกตัว ขอแค่ Evo แล้วก็เป็นตัว Secret คือมันเอาไปหมดนะครับ โฮมุระ โฮมุระ Stack S นะครับสองช่องแล้วก็จะเป็นทางด้านของโบรอสเอ่อโพไซดอนนะครับผมนะลูซี่ Evo กุญแจครบแล้วก็มีตัว Secret ตัวอื่นที่มันยังเอาไปอีกนะครับนะ แล้วก็ยังไม่รวมถึงเอมิเลียนะครับเอมิเลียครับ มันก็เอาไปนะครับโอซีก็เอาไปนะครับผมนะก็คือ มันทุกตัวที่เป็นตัวใช้งานคือมันเอาไปทั้งหมดแล้วนะครับผมนะอ่ามันก็ ตัวหอมันก็ไปนะครับเลลี่ แฮนค็อก แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆที่มันเอาไปบ้างนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามีตัวไหนบ้างที่มันเอาไปนะครับผมนะซึ่งเหลือเอาไว้ก็ นี่แหละครับก็เหลือเป็นพวกขยะพวกนี้นะครับผมนะซึ่ง นั่นแหละครับมันก็เหลือไว้นี้แล้วก็มีตัวบอร์ดนะครับ ตัวจากบอร์ดนะครับนี่เห็นไหมสามตัวที่มันไม่ได้เอาไปนะครับซึ่งก็ ก็มันเป็นร่างธรรมดาถ้าร่างแค่นี้มันคงจะเอาไปนะครับผมนะอ่าใช่ประมาณนี้นะครับโอบิโตะไม่เอาไปนะครับผม ก็ตามนี้นะครับแล้วก็ยังมีตัวละครตัวอื่นที่ ผมน่าจะโดนขโมยอ่ะนามิก็โดนด้วยนะครับนามิก็โดนไปด้วยนะครับ Power นี่ไม่โดนนะอืม Power ไม่โดนนะครับแล้วก็มีตัวอื่นนะครับที่ โดนนะครับที่ผมอาจจะไม่รู้หรือผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับก็เรียกได้ว่า มูลค่ารวมๆกันก็หลักพันบวกนะครับอืมคือหลักพันบวกซึ่ง นั่นแหละครับ คือผมโดนไป เลยนะครับผมนะโดนไปเกลี้ยงเลยซึ่งทีแรกผมก็ไม่ได้กล่าวว่าจะออกมาทำคลิปนี้ด้วยนะครับผมนะแต่ เนื่องด้วยว่าเอ่อ เอ่อเนื่องด้วยว่าผมอยากจะออกมาทำคลิปนี้เพื่อเป็น อะไร quest กรณีศึกษาแล้วก็ออกมาเตือนทุกคนนะครับว่าให้ระมัดระวังนะครับ ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า ไม่มีใครรู้ ไอ ดี นี้ผมนะผมไม่เคยให้ ไอ ดี นี้กับใคร ผมไม่เคยเข้า ไอ ดี นี้ ที่ไหนนะครับผมนะ ผมรู้ ไอ ดี นี้คนเดียว เข้า ไอ ดี นี้ในคอมที่บ้านผมที่เดียว ไม่เคยเข้าที่อื่นไม่เคยให้ ไอ ดี นี้กับใคร ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเข้า ไอ ดี ผมมาได้ไง แล้วมันเอา ไอ ดี ผม เอาตัวละครผมไปยังไง ซึ่ง ถ้าใครเห็นใครโพสต์ขายตัวละครนะครับ แล้วก็มีอ่าชื่อผมนะครับ คือถ้าเรากดดูตัวละครเนี่ยมันจะมี อ่านี่ครับ เห็นไหมมันจะมีชื่ออยู่ด้านล่างบอกอย่างเงี้ยครับถ้าใครเห็นชื่อผมก็ ช่วยบอกด้วยนะครับผมนะอ่ะก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็พูดตามตรงเลยนะว่า ปล่อยวางเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า คือหมดไฟในการเล่นเรียบร้อยแล้วครับ คือ ผู้เล่นสายโซโล่ให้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 ทุกคนคิดนะ ผู้เล่นสายโซโล่อย่างผมผมเป็น ผู้เล่นสายโซโล่ที่ปั้น ไอ ดี นี้ มานะครับ คือปั้นมันมากับมือ ปั้นมาคนเดียวโซโล่ทุกอย่างทำทุกอย่างปั้นมาจนเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ปั้นทุกอย่างทำทุกอย่างมาคนเดียว solo raid solo legend stage solo ทุกอย่างคือผมทุกคือผมทำทุกอย่างคนเดียวอะ โดยที่ ไอ ดี ผมไม่มีตัว unique แม้แต่ตัวเดียว แม้แต่ตัวเดียวเลยนะอ่า เจ เอฟ ซี โอ unique สองตัวคุณนับ คงไม่นับหรอกเนาะใช่ไหมเพราะว่ามันก็ใช้งานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็นั่นแหะคือคงไม่นับหรอกนะอืมใช่ก็คือ unique ที่ที่ unique ตัวละครไม่ได้เป็นตัว damage คือไม่มีเลยคือพูดง่ายคือ unique ใน ไอ ดี ผมไม่มีเลย นะครับผมนะ อืมใช่แล้วผมเล่นผมสามารถโซโล่ได้ทุกอย่าง แล้วผมเล่นปั้น ไอ ดี เนี่ยดูมีตัวละครครบครบพร้อมเล่นพร้อมทุกอย่างเลยเว้ยตัวละคร meta ไม่ว่าจะ meta เก่า meta ใหม่หรือตัวละครตัวอะไรก็ช่างคือมีครบเว้ย คือพร้อมเล่นพร้อมปั้นอ่ะเออ ตัวขยะที่เอาไว้แลกเอาไว้ trade อ่ะก็ยังมี นะครับผมนะอัมเบโดก็มีทุกอย่างก็มีมีหมดครับ ตัวละครตัว meta ครับ ตัวหอก็มี เหลืออยู่บางตัวเพราะว่ามันเอาไปแล้วอืมใช่ก็ ความรู้สึกมันเหมือนโดนเตะตัดขาครับ อืม ให้คิดสภาพตัวที่มันเอาไปอ่ะ มันเป็นตัวที่ ใช้งานอ่ะ มันเป็นตัวใช้งานอ่ะโฮมูระอย่างเงี้ยโพไซดอนอย่างเงี้ย คือมันเป็นตัวใช้งานแล้วมันยังมีตัวใช้งานตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียโอชิก็คือมันเป็นตัวที่ คือมีความสำคัญใน ไอ ดี ผมที่เป็น ไอ ดี ที่ไม่มี unique อ่ะเออไม่มี unique ในการเล่น คือมันก็เลยเรียกได้ว่าตัวละครนะที่มันเอาไปก็คือสำคัญมากคือให้คิดสภาพแบบเหมือนโดนเตะตัดขาไอ้เหี้ย คือปั้นมันมาคือ ไอ ดี ที่ปั้นมากับมือแล้วแบบโอ้โห อยู่ๆทุกอย่างที่ผมฟาร์มที่ผมหามาเนี่ย อยู่ๆมามันมีคนคนนึงไอ้เหี้ยใครไม่รู้อ่ะที่มึงเป็นใครก็ไม่รู้มึงเป็นแฮกเกอร์มาจากไหนไม่รู้แล้วมึงเข้าไอดีผมมาแล้วมันเอาไปอะ เหมือนโดนเตะตัดขาล้มอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ซึ่ง นั่นแหละ เออใช่ <coughs> ก็คือก็เลยเรียกได้ว่าก็เหลือแค่นี้นะครับ ไอ ดี ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะ เหลือไม่เหลือนะครับเหลือแค่นี้นะครับอืมเหลือที่นี้แหละนะถามว่าผมจะขาย ไอ ดี นี้ไหมก็คำตอบแล้วคือก็น่าจะยังไม่ขายครับก็ คงจะเล่นไปนะครับเรื่อยๆนะครับแต่หลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรกับมันแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า เล่นเอาสนุกขำๆของผมนะครับพอได้ทำคงทำคลิปพอได้เล่นสนุกนะครับนะ เออหลังจากนี้คงจะไม่จริงจังแล้วนะครับส่วนทางด้านของท่านไอนะครับก็ ถ้าเทรดได้นะครับผม ก็จะขายจริงนะครับใครที่สนใจที่จะซื้อก็ ติดต่อติดต่อมาจองไว้ได้นะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูทางด้านของ stat ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะเอา ผมให้ดูทางด้านของ stat ก่อนแล้วกัน stat ก็ประมาณนี้ครับ คือห่างกันแค่หลัก ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดสี่ ก็จะเป็นทางด้านของ Full Triple S แล้วนะครับก็ นั่นแหละใครที่อยากได้ก็ ทักมาจองได้นะครับส่วนตัวอื่นใน ไอ ดี ถามว่าถ้าอยากได้ตัวอะไรก็ ขายไหมคำตอบคือผมจะขายทิ้งหมดเลยนะครับไม่เหลือแล้วนะครับคือตัวไหนที่ เทรดได้ขายได้ผมจะขายทิ้งทั้งหมดเลยนะครับจะไม่เหลือเอาไว้แล้วนะครับตัวไหนที่เทรดได้ขายได้ผมขายหมดเลยนะ เออใช่เนี่ยตัวนี้ขาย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 หมดเลยโอบิโตะขายตัวขยะพวกนี้ก็ขายขายขายแม่งหมดอ่ะเออเนี่ยขายแม่งหมดอ่ะตัวไหนที่มัน ขายได้คือผมขายหมดครับใครที่อยากได้อยากเหมาก็มาเหมาได้เลยนะครับราคาก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับก็ เดี๋ยวเมื่อผมก็คงจะไปโพสต์ขายในกลุ่มนะครับก็ เรียกได้ว่าก็คือหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี ของผมนะก็คงจะเหลือเป็น ไอ ดี เปล่าๆที่มีแค่ตัวละครที่ เทรดไม่ได้ไม่มีตัว Secret ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะเป็น ไอ ดี นี่แหละมีแต่ตัวละครที่ตัวธรรมดาพวกนี้นะครับนี่เห็นไหม ตัวละครพวกนี้นะครับผมนะฮะ ตัวละครที่มันเทรดไม่ได้ที่มันยังพอเล่นได้นะครับผมนะก็จะเหลือแค่นี้แหละ คือมันหมดจริงๆเว้ยไอ้เหี้ยคือมันเอาตัวละครที่ใช้งานไปหมดเลยอ่ะ คือใช้งานคือแบบ ที่มันพูดไม่ถูกอ่ะเออใช่ก็คือ ผมถามว่าผมรู้สึก เสียดายขนาดมันนั้นไหมคำตอบก็คือผม คือตอนนี้ผมไม่ได้รู้สึกเสียดายขนาดนั้นแล้วเว้ยเพราะว่า วันที่ผมมาคลิปเนี่ยมันคือวันที่สิบซึ่งผมรู้ตั้งแต่วันที่เก้าแล้วเว้ยซึ่ง ถามว่าตอนนั้นอารมณ์ผมเป็นยังไงความรู้สึกผมเป็นไงคือรู้สึกเสียดายเว้ยคือรู้สึกแบบไอ้เหี้ยทุกอย่างที่เราฟาร์มมาเออใช่ ซึ่ง อย่างน้อยก็คือวันที่ผมอัดคลิปวันนี้ก็คือวันที่สิบทำให้ผมรู้สึกแบบไม่ได้อะไรกับมันมากแล้วนะครับอืมใช่แต่ก็คือ ก็คงจะขายทุกอย่างที่ขายได้ใน ไอ ดี นะครับ power อ่ะขายขายแม่งหมดเออใครอยากได้ก็อืมอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับ power ทุกอย่างขายหมด หรืออยากได้ ไอ ดี เหี้ยเนี้ยอ่ะ ผมก็ขายด้วยอ่ะ พาร์ทก็ตามนี้ครับอืมพาร์ทตามนี้นะอืม พาร์ทก็ยังไม่ได้ปลดตามนี้ครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็จะเชิงประมาณแบบว่าอ่าเป็น quest กรณีศึกษาครับว่า ไม่มีใครรู้ไอดีผมนะไม่มีใครอะไรอย่างนี้ผมผมไม่เคยให้ไอดีกับใครผมไม่เคยเข้าไอดีนี้ที่ไหนก็ยังสามารถโดน Hack ได้ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์ไอดีผมเรียบร้อยนะครับก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนทุกอย่างคือเคลียร์ทุกอย่าง เตะทุกอย่างเรียบร้อยคือทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็คือเรียกได้ว่าหลังจากตรงนี้รหัสผมก็คงจะปลอดภัยแล้วนะครับผมนะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนั้นนะเออคลิปนี้ก็คือจะมาเชิง บ่นๆนะครับผมนะก็จะมาเชิงบ่นๆแล้วก็เชิงอันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะหรอกก็พูดไม่ไม่ถูกเรื่องเรื่องคำพูดไม่ถูกนะครับคือ คือเข้า ไอ ดี นี้มาที่ละมาคือตั้งแต่ที่ผมรู้ว่า ไอ ดี ผมโดนโดนขโมยตัวละครไปคือเข้า ไอ ดี นี้มาผม เหมือนมันช้าเหมือนมันเรียกเรียงคำพูดไม่ถูกนะเว้ยเออใช่ก็เลยรู้แล้วว่าคลิปนี้อาจจะฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ขออภัยจริงๆนะครับผมนะก็ นั่นนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมนะจะให้ ไอ ดี ใครหรือจะทำอะไรก็ระวังระมัดระวังด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับไปละอืมใช่หลังจากนี้ก็ เจอกันครับผม